อันนี้จากที่ไหนคะ
จากกรุงเทพค่ะ
สักครู่นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมอแบท
อ๋อค่ะ
จากกรุง ค่ะจากกรุงเทพที่เป็นเจ้าของค่ายเจ้าเสือนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะจะรบกวนว่าจะถามเรื่องเกี่ยวกับเจ้าเสือว่าชิ้นเนื้อออก
อืม
ผลออกหรือยังหรือว่าแนวทางเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ผลออกแล้วนะคะทีนี้เขาเป็นมะเร็งผิวหนังอะค่ะ ก็แนวทางการรักษาก็คือมีสองแนวทางคือตัดออกแล้วก็ให้คีโมค่ะแต่ทีนี้ก้อนเนื้อของน้องนี่มันแตกแล้วนะคะตอนนี้เป็นแผลค่ะ
อืม
เมื่อวานพระก็มาเยี่ยมค่ะ
อืม
พระกับผู้ดูแลค่ะมาเยี่ยมใช่หมอก็
อ๋อ
อธิบายไปแล้วค่ะ ใช่ <coughs> ทีนี้มันมีสองแนวทางคือถ้าไม่ตัดเลย ถ้าไม่ตัดเลยก็คือใช้ชีวิตได้ปกติแต่ก็ตามระยะเวลาร่างกายของเขาค่ะ น่าจะประมาณ 1 ถึง
อืม
2 ปีค่ะเพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มกระจายไปทั่วท้องแล้วอะค่ะ
อื
เป็นก้อนขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ
ม
ใช่แต่ตัดออกปุ๊บถ้าตัดออก มันจะเย็บไม่ได้ค่ะมันจะเป็นแบบมันตึงอะค่ะมันอยู่ตรงอกพอดีค่ะเวลาเย็บแผลจะค่อนข้างตึงแล้วทีนี้อาจจะได้ทำแผลเปิดค่ะ ใช่
อืมก็คือว่า
ค่ะ
โดยรวมคือเรารักษาตามอาการก็คือไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้เนาะฟังจากอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ
ถามว่าผ่าได้ไหมก็ผ่าได้แต่ หลังจากที่ผ่ามันก็ต้องดูแลแผลต่อค่ะน่าจะประมาณเป็นเดือนเลยค่ะ
อ
ใช่แต่จริงๆแนวทางการรักษาโรคมะเร็งตัวเนี้ยค่ะ
ืม
ก็คือตัดออก แต่ของน้องคือมาช่วงระยะท้ายแล้วค่ะมะเร็งระยะท้ายแล้ว
มันกระจายแล้วใช่ไหม
ใช่มันกระจายแล้วค่ะการผ่าตัดมันก็มีความเสี่ยงค่ะอาจจะหายหรือไม่หายก็ได้ค่ะ
อืม อืม
ใช่
แล้วหมอว่าแนวทางของหมอหมอว่ายังไงดีที่สุดอะคะสำหรับเขา
แล้วก็ ก็ ถ้าสำหรับเรื่องการรักษาแล้วก็ควรจะตัดอะค่ะ ควรจะตัดเลยแล้วก็ให้คีโมค่ะ ถ้าไม่ตัดคือมันเน่าอะค่ะแผลมันจะเน่าคือถ้ากลับไปก็
อืม
การใช้ชีวิตก็จะยากลำบากค่ะพระก็จะ มันต้องทำแผลทุกวันนะคะแล้วแมลงหวี่แมลงวัน ก็จะเจาะ เนื้อแล้วก็เป็นแผลได้หนอนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วหมอต้องประเมินการผ่าตัดนี่คือก็พยาธิเม็ดเลือดมันยังไม่หายเนาะ
ใช่ส่วน ผ่าตัด ต้อง ใช่ค่ะต้องตรวจเลือดก่อนค่ะตรวจเลือดซ้ำก่อนค่ะดูว่าเม็ดเลือดแดงกับเกล็ดเลือดเป็นยังไงค่ะ ถ้าเกล็ดเลือดดีขึ้นพอที่จะผ่าได้ก็ควรจะผ่าเร็วที่สุดอะค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะไม่งั้นคือมันกระจายเร็วมากค่ะไม่ถึงเดือนค่ะ
ใช่สิเนาะมันวิ่งเร็วมาก
ใช่อันนี้คือไม่ถึงเดือนมันเร็วมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็หนักใจอยู่เหมือนกันว่า
อืม
จะมีเพิ่มหรืออะไรยังไงยังไงรบกวนหมอแบท ส่ง inbox มาด้วยนะคะ
อ๋อได้ค่ะได้
ค่ะขอบคุณมากมายเลยค่ะที่ดูแลนะคะแล้วก็
<coughs> ค่ะค่ะ ค่ะ
รบกวนหมอแบบช่วยๆกันนิดนึงเนาะเพราะว่ามะเร็งรักษากันยาวนานแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ค่าใช้จ่ายสูงมาก
ได้ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ การรักษาการที่จะรอดชีวิตก็น้อยเหมือนกันนะคะใช่อันนี้คือ
นะคะ ก็คือประคองอาการกันไปน่ะถ้าดูจากในลักษณะตรงนี้แล้วเรารู้ว่ามันคงกว้านชิ้นเนื้อแล้วก็มะเร็งจะไม่ลุกลามมันเป็นไปไม่ได้แล้วแต่ทีนี้เราต้องรักษาแผลก่อนเพราะแผลมันเริ่มเน่าถูกไหมคะ
ต้องแจ้งค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้อง
อา
<coughs> คือถ้าไม่รักษาเราก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเกิดกลับไปก็เน่าแน่ๆค่ะหนอนขึ้นสุดท้ายก็คือพาก็ต้อง พามาเหมือนเดิมค่ะ
อืมใช่สิแล้วพระจะพามายังไงเพราะว่าท่านก็ลำบากด้วยรถราก็ไม่มีวัดก็อยู่ไกล
ใช่ค่ะ
อื
ใช่ค่ะก็ plan ผ่าตัดเร็วที่สุดก็จะเป็นประมาณ1
ม
ถึง 2 วันนี้นะคะ ประเมินจากร่างกายน้องก่อนนะตอนนี้เขาก็ยังไม่มีอาการซึมอะไรค่ะกินข้าวอะไรได้ปกติค่ะ
ได้ค่ะยอมรับชะตากรรมหมอไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งสิ้นเราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ <coughs> ใช่ค่ะส่วนค่าใช้จ่ายเดี๋ยวหมอแจ้งอีกทีหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณหมอมากเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ